ผ้าบาติกคือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุมชนของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาส หนึ่งในกลุ่มผู้ผลิตผ้าบาติกมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยลวดลายที่สะท้อนอัตลักษณ์ของเมืองนราธิวาส ฝีมือและขั้นตอนการทำที่ปราณีตและพิถีพิถัน นำเสนอโดย นายฟิดาอุดินยาเซง นายอัสลัมสาอิ นายรุสมิงมะโน นายรายอเลาะรายองะ นายอาริฟินสะนิ นายไฟซอนดอเลาะ นายนิฮาเซมมามะ และนายนิรอฮิงมามะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่กลุ่มบางนาราบาติกนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของนะครับ ของกลุ่มนาราบาติกนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของผ้าบาติกนะครับและก็รวมถึงวิธีทำและคุณค่าของผ้าบาติกนั่นเองนะครับผม
ใช่เลยครับก่อนอื่นเราจะเราก็จะมาทำความรู้จักกับ กลุ่ม บางนารา บาผ้าบาติกของเรานะครับโอเคครับที่แนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาเดียเจมิ เป็นตัวแทนของกลุ่มบางนาราบาติกเป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่าพิกัดที่ไหนครับ
ก็คือของเราก็คือที่เอ่อบ้านค่ายนะคะ ก็คือลงมาจากสะพานบ้านค่ายก็คือเลี้ยวขวาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็คือถึงที่ร้านแล้วนะคะ ก่อนถึงโรงเรียนบ้านค่ายค่ะ ค่ะกลุ่มผ้าเอ่อกลุ่มบางนาราบาติกของเรานะคะก็คือได้เริ่มทำก็ประมาณประมาณยี่สิบปีแล้วนะคะที่ค่ะก็คือเริ่มต้นจากก็คือจากชาวบ้านในเอ่อชุมชนของเราเนี่ยก็คือไม่มีรายได้ก็คือเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านก็คือสาสามีอ่ะก็คือไปทำงานส่วนผู้หญิงก็คืออยู่ในบ้านแล้วก็คือขึ้นได้ว่าสร้างสร้างอาชีพให้เขาแล้วก็สร้างรายได้ให้เขาเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถมาจุนเจือในครอบครัวได้ค่ะ
อยากทราบถึง ความหมายของผ้าบาติก
ค่ะผ้าบาติกคำเออบาติกนี่ก็คือเราจะเป็นลายเส้นเขียนลายวาดลายวาดด้วยมือเลยค่ะก็คือลวดลายตามจินตนาการของช่างช่างเราเลยอะค่ะจะไม่มีการแบบร่างก่อนหรือว่าอะไรก็คือเราจะลงสดๆเลยก็ช่างก็จะมี
อืม
ดี ไอ วาย ในหัวเลยว่า เออต้องทำยังไงต้องทำยังไงช่างก็จะวาดตามลวดลาย
บางคนเนี่ยเขายัง อะไรนะยังงงหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผ้าบาติกกับผ้าปาเตี๊ยะเนี่ยมันคล้าย
ค่ะ อากะ ผ้า
อื
กันไหม
อ่าผ้าบาติกกับผ้าบาเต้ใช่ไหมคะเอ่อ
ม
ใช่
ผ้าปาเต้เนี่ยก็คือเขาก็จะมีตาปั๊มเป็นที่ปั๊มของเขาปั๊มลวดลายค่ะก็คือเขาจะปั๊มปั๊มปั๊มเออแล้วก็เออกระบวนการลงสีนี่ก็คือเหมือนเหมือนกับบาติกปกติเลยค่ะแค่ว่าบาติกเนี่ยจะเป็นการเขียนด้วยมือเป็นการ
อืม ใช้ใช้จินตนาการของผู้วาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะวาดด้วยมือค่ะแค่ปาเต้จะเป็นปั๊ม ใช่ค่ะ
อืมโอเคอ่าในเมื่อมันมีลวดลายหลายๆอย่างอยากทราบว่าแต่ละลวดลายอ่ามี เพื่ออะไรอะความหมายสื่อถึงอะไรบ้าง
ค่ะลวดลายของร้านเราก็คือจะมีสามลายก็คือ สามลายเอ่อลายนกเงือกลายใบไม้สีทองแล้วก็เรือกอและซึ่งสามลายเนี้ยจะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสเราเลยก็คือส่วนมากเขาเขาจะซื้อของไปฝากนั่นก็คือเขาเอาชุดเนี้ยไปฝากลวดลายเขาเขาจะสื่อเลยว่าอ๋อซื้อมาจากนราธิวาสนะก็คือ
อืม อืม
แล้วจะเป็นลวดลายที่เป็นประจำของร้านเราเลยอะค่ะ
เป็นเอกลักษณ์
โอ้โห ถือว่าสามารถบ่งบอกถึงอ่าที่นราธิวาสของเราเลย
ใช่เป็นจังหวัดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสเราด้วยค่ะ
อืมอยากทราบว่าผ้าบาติกของเราเนี่ยสามารถไปทำอะไรได้บ้าง
ค่ะผ้าบาติกเราสามารถตัดชุดนอนกางเกงแล้วก็เสื้อเดรสเสื้อเชิ้ตผู้ชายแล้วก็ทางร้านเราก็มี
อื ม
จะมีผ้าชิ้น เป็นผ้าชิ้นสำหรับลูกค้าที่ซื้อแค่ผ้าชิ้นแล้วก็ไปตัดเป็นสำเร็จของเองว่าอยากได้เสื้อแบบนี้อยากได้ทรงแบบนี้ก็คือ เราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้ค่ะแล้ว
ครับผมก็ถ้าส่วนมากเนี่ยลูกค้าประจำที่มาตัดมาสั่งเนี่ยเป็นลูกค้าอ่าทางไหนบ้าง
เออก็คือจะเป็นลูกค้าข้าราชการนะคะก็คือเป็นครูหรือว่าทำงานเทศบาลอะไรก็คือมาตัดหมดเลยค่ะ
ในในการทำผ้าบาติกของเราเนี่ยอยากทราบว่าเออมีคุณค่าอะไรมั่ง
ค่ะคุณค่าของเราก็คือเราจะสืบสืบสืบทอดนะคะภูมิปัญญา
สืบทอด ท้องถิ่น
ใน ในชุมชนนะ
อ่
อ่
คะท้องถิ่นในชุมชน
า
า
ก็คือแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนด้วยนะ
คนในชุมชนอีกด้วยอ่าอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจอีกด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือหายากนะคะคนที่แบบอยากสืบทอดแล้วก็อยากต่อยอดเพราะว่างานแบบนี้มันก็ไม่ใช่งานง่ายๆเลย
ใช่ งานฝีมือล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ต้องใช้ความอดทนด้วยแล้วก็ใช้เวลา
อืม
ใช้เวลา
นำว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณภูมิปัญญาท้องถิ่นของนราธิวาสอีกด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่
ผมแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนและก็กระบวนวิธีการทำอ่ะมันมีวิธีการทำยังไงบ้างครับในส่วนของผ้าบาติก
อ่าค่ะอย่างแรกนะคะเราจะขึงผ้าขาวขึ้นเฟรมก่อนนะคะ
อ่า
ก็คือลำดับที่สองก็คือเราจะวาดลวดลายลวดลายก็คืออยู่ในก็คือช่างเขียนจะเนรมิตมาเราจะไม่มีการร่างจะไม่มีเราจะลงแบบสดๆวาดลายสดๆนะคะ
อืม
ค่ะเออแล้วก็เอออย่างที่สามก็คือเราจะลงสีลวดลายก่อนลงสีลวดลายให้เสร็จก็แล้วก็ ลงพื้นลงพื้นตามตามช่างลงสีเขาคือเขาจะมีจินตนาการของเขาอะค่ะว่าจะลงสีแบบไหนสีอะไรจะเล่นสียังไงค่ะลำดับแล้วก็แล้วก็เอาไปตากนำผ้าไปตากให้แห้งก่อนแล้วก็ไปเคลือบน้ำยาซาลิเกตเพื่อกันสีตกไม่ให้สีตก
อืม
พอแล้วก็แช่ประมาณสี่สี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงค่ะ
อืม
แล้วก็แล้วก็เอาไปต้มเอาไปต้มต่อเอาไปต้มเพื่อละลายเทียนเทียนออกให้เป็น รูปร่างว่าเราวาดลายนี้นะเขียนลายนี้นะพอเสร็จทีนี้ก็คือเราเอาแช่ก่อนต้องแช่ประมาณหนึ่งหนึ่งคืนนะคะเพื่อกันสีตกจริงๆ เสร็จทีเนี้ยแล้วก็ไปตากแห้ง ตากแห้งก็คือเราจะส่ง ร้านตัดเย็บอะค่ะเพื่อออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ร้านเราเลยค่ะ
เป็นผลิตก็ต้องขอขอบคุณนะครับกลุ่มบางนาราบาติกนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ ผ้าบาติกและก็ความคล้ายคลึงความแตกต่างของผ้าบาติกรวมถึงวิธีการทำและก็คุณค่าของผ้าบาติกอีกด้วยนะครับ